สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็อยู่ในรูปแบบนะคะของไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองก็เป็นการไลฟ์สดนะคะให้แฟนๆได้มีการซื้อบัตรเข้ามารับชมกันแล้วตอนนี้นะคะก็มีการเตรียมสำหรับการเปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมโชว์นะคะจัดเตรียมเวทีอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆนะคะก็ต่างรอติดตามสำหรับหมอลำเสียงวิหคปี 3 นะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะเพราะว่าทางนกพงศกรเองก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับรูปแบบของเวทีว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะเวทีก็จะกลับมาแบบรูปแบบใหม่นะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนก็ให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้รอติดตามกันนั่นเองนะคะสำหรับงานในครั้งนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าทางแบบว่าวงการหมอลำเนี่ยก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ใหญ่นั่นเองนะคะก็คือให้แฟนๆเนี่ยได้มีการซื้อบัตรนะคะโดยไม่มีราคาบัตรนั่นเองนะคะก็แล้วแต่แฟนๆเนี่ยนะคะจะแบบว่ามอบให้นั่นเองก็เป็นคอนเสิร์ตนะคะที่แบบว่าได้มีการช่วยพี่แมนจักรพันธ์นะคะหมอลำขวัญใจแฟนๆนั่นเองในครั้งนี้นะคะก็ได้ให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้มีการซื้อบัตรเข้าไปกันนะคะแล้วนอกจากนั้นอีกหนึ่งความพิเศษที่เราเนี่ยเรียกได้ว่าหาได้ชมยากมากๆเลยนะคะก็คือการรวมตัวนะคะของหมอลำแบบหลายๆคนเลยนะคะสำหรับงานนี้เรียกได้ว่าทุกคณะในหมอลำเนี่ยก็ต่างมาช่วยกันนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ก็มีจัดเป็นคอนเสิร์ตมีการร้องเพลงจากศิลปินหมอลำหลายๆคนนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นงานที่แบบว่าอบอุ่นนะคะแล้วแฟนๆก็ซื้อบัตรเข้าไปชมกันเนี่ยเยอะจริงๆแต่ว่าครั้งนี้นะคะเหมือนว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคอย่างนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะก็ไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ว่าครั้งนี้นะคะนกพงศกรเองนะคะก็ได้มีการมาโพสต์นะคะใน Facebook นั่นเองนะคะว่าเหมือนว่าติดภารกิจเลยไม่ได้ไปอะไรประมาณนี้นะคะโดยนกพงศกรนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าวันนี้นกกับน้องยูติดภารกิจเลยไม่ได้ไปช่วยไว้เจอกันวันที่7กันยายนไลฟ์ของระเบียบนะครับจะช่วยพี่ชายอย่างเต็มที่วันนี้หมอลำเสียงวิหคขอส่งกำลังใจให้หมอลำขวัญใจแฟนๆพี่แมนคนเก่งมันหมานนะครับผมรักนะครับแล้วก็ได้เป็นภาพนะคะที่นกพงศกรเนี่ยนะคะได้ถ่ายกับพี่แมนจักรพันธ์นั่นเองแล้วก็พี่แมนจักรพันธ์นะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดฮอดหลายประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเดตนะคะจากนกพงศกรนั่นเองเพราะว่าเหมือนว่าครั้งนี้แฟนๆก็ติดตามว่าแบบนกพงศกรเนี่ยจะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็ได้มาชี้แจงแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆก็น่าจะติดตามรอชมกันก็คือวันที่7กันยายนเป็นไลฟ์ของ ระเบียบวาทศิลป์นั่นเองนะคะ ที่ครั้งนี้นกพงศกรก็ได้เปิดเผยแล้วว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยงานนี้เนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ร่วมกับยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยติดภารกิจครั้งนี้เนี่ยก็จะไปช่วยพี่ชายอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะสำหรับพี่ชายอย่างแมนจักรพันธ์นั่นเองนะคะ ที่ถือได้ว่าโตมาด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดเลย ยังไงนะคะ ก็จะต้องรอรับชมกันในวันที่ 7 กันยายนนะคะสำหรับงานครั้งนี้ที่นกพงศกรเนี่ยนะคะ ก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วก็รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะต้องมารอติดตามกันว่างานเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันนะคะ หลังจากที่ได้เห็นถึงการอัปเดตนั่นเองนะคะ ยังไงก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราก็ได้มาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่แมนจักรพันธ์ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ